วันนี้แม่น้องดีมลุยสวนเองนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูกันไปเลยว่า ปุ๋ยไมโครมิกของเราประสิทธิภาพดียังไง อยากให้เกษตรกรเราลดต้นทุนนะคะ ไหนๆก็เป็นอาสาแล้ว ช่วยเหลือคนพิการ ก็เป็นอาสาช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะขายปุ๋ยนะคะ อยากจะลดต้นทุนเกษตรกรด้วยช่วยชาวสวนนะคะนี่ ดูนะคะ ประสิทธิภาพของปุ๋ย วันนี้แม่น้องดีมจะทำให้ดูทดสอบแล้วกับแม่น้องดีมจริงๆนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ ดึงมีดบ่ทันเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าไทยน้ำเว้า ลาวน้ำละเนาะ งืดหลายค่ะดูนะคะ อันนี้ต้นเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ต้นใหญ่ เดี๋ยวกสิหาว่าทายแต่ต้นใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ต้นน้อยก็ทายให้เบิ่งนะคะ อยากช่วยเกษตรกรเราลดต้นทุน การทำงานของปุ๋ย มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งกรีด